เดี๋ยวบ่าวไซสิพาไปพิสิทธิ์อยู่ครับ โอ้
อีกสักครู่
คักคัก บรรยากาศดีซ้ำภูทับเบิกอยู่นะครับเด้อเดี๋ยวช่วงเช้าๆว่าซั่นถ้าเบิ่ง
ภูทับเบิกยังบ่ลืมเด้อครับ
อืมเดี๋ยวไปอยู่สิไปอีกอยู่ครับผม
ไปครับผมแต่ว่าให้แล้วเวียกแล้วการแล้วงานแล้วให้แล้วหน้าซะก่อน
อืม มาสวนทีมงานช่วงบ่ว่างงานเนาะโอ้ยก็เลยบ่ได้ไปครับผมก็เลยมา
โอ้ ขนาดว่ามามือนี่เนี่ยเบิ่งสภาพบ่รถเห็นอยู่ตัว
อืม คักอีหลีอยู่ครับ เข้าใจอยู่ครับบ่าวเลโคได้ไปคุ้มเอาอยู่กลางทุ่งนาเนาะรถค่อยเล็กกับข้าเนาะ <laughs> นี่ครับ
ค่าได้แต่หมู่บ้านเพียงแค่ว่าบ่เอาขึ้น
แหละครับบอลที่ผมนั่งกินกันเลยครับเถื่อน
เดี๋ยวไปก็เห็นมาโรงการโรงโรงโรงงานโรงเซงโรงน้ำตาล
อืม อืม พยากรณ์อากาศอุตุว่าเมื่อนี้ฝนบ่มีครับผมไม่มีฝนเลยจังหวัดกาฬสินธุ์ในประเทศพร้อมหมดละ อืม เราใส่สิบก้อยแล้วครับก้อยเห็ดขม
อันนี้มันเป็นอิหยังก่อนนี่ โปรวาโดโปรวาโดชื่อสามัญ
ผมสิ
เห็ดไข่
เห็ดไข่อีกแล้วครับ
ไม่ใช่เลย
จัก
บลู
ซ้ำกันกับภูเขาสิ
อืม จะพูดไปแล้ว
เขาเป็นไผ ไปหาไม้ไงไปเฮ็ดนี่ใส่กันนะ
เอาใบมะนาวคือใบเห็ด
เห็ดเน่าตัวเจ้าใส่ นี่ครับ
มีใบหูหอมผมเลยนี่
เห็ดเป็นแก้วครับผมแก้วกินกับก้อยเห็ดพร้อม
น้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกยังก่อน น้ำพริก น้ำพริกเห็ดไทย
อืม หมาสองใบสามใบไป ใบมะกรูดด้วย
ผักเพียวใส่น้ำ
อืม
มันเห็นผักเพียวอยู่นี่
เออเขาออกมา อืม ตัวว่าจะนิ่มเนี่ยผ่าเนี่ย ว่าพระอาจารย์ มึงอยู่เจ้าไปอยู่ไสมาแต่ไส เขาบอกมึงขึ้นนี่สนั่นมันไหลอยู่เลย
เห็ดไข่โอ้เห็ดนกงกว่ะ
เรื่องเห็ดไข่เห็นลงเหลืองของเขาเห็ดไข่เนาะ ตาสองตาแล้วว่าโอ้ย
เฮ้ย
เจอผมแท้เขาว่างี้แรง
อืม ก้อยก้อยเลยสุดอะ ที่ผงออกหัวอยู่ในหันละ
อ้าว ตอนนี้เขากินเนี่ยมันต้องนอน ท่านสุดแล้ว
อุ้ยแตกแล้ว
ไม่มุนคักดอก ว่าเจียวสิ
ครับ ตำ
ได้ดึงหูออกมันก้อยเห็ด
ผงชูรสนิดๆครับ
หอมใส่มัน นี่หอมไหม นี่
ครับ
หอมไหม
จ้า
ว่าไฟมันคนเนี้ย โตก็ได้
เออถือไฟกับไฟใหม่รู้หรอกมันยุ่งคิวเลย
โอ้ยทำไมยังรุ่นเถาะมึงสภาพในชีวิตยังได้
อืม เดี๋ยวครับ
น้ำปลาใช่หรือเปล่า
ไปละ ว้ายเสียงไรขึ้น มันบ่เสีย ห่าน
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะเสีย
ย่านเดินเบิดไว้ เออล่ะเห็ดขวันเขาต่ำ
โอ้ยลืมของหัวตัวละห้ามึงเลย ก็พี่ปรุง
แล้วใส่ให้
โอ้ยนี่ไปรู้ต้องโอ้ต้องต้องต้องอันนี้พอ
บ่มีช้อนเด้
คือสูตรของเพิ่นต้องต้องใส่พอกันคนทีเดียว
จ้า
แต่ตอนคือสิมาใส่ทีละอันละอย่างนี่ บ่ได้
ลืมช้อน
หลายป่ะจ๊ะ
พอแล้วพอแล้ว เออหัวลงมัน
โอ้ยสีนี่โอ้ย เขาว่าบ่ทันได้ผิดไปไหนซ้ำนั่นแหม
เบิกน้ำเสร็จแล้ว
บัวมันเปียง ปาดไปจะโดนแล้ว
สมพูดด้วย
มักอยู่แล้วเพราะมันแก้ขมไง
สมกับผมมันจะตัดกันเป็นเพื่อนเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
แล้วเขาขัวลายให้เสียบเลยแต่ว่ามันหอม
อ้าว
มันแข็ง
ส่วนบ่มีเนาะ
นี่ก็เพื่อน
ลืมส่วน
บ่ได้อึดเด้เดี๋ยวจัดให้
เย้นี่ดิ
มักใบไหนมักใบหยัง ใบจิก ใบ
บ่ได้สดดอกไม่ได้คุย
หยัง
ปลาบ่กินเราซิไง
บัวกินด้วย <laughs> กินมาทุกคนอยู่
ในต้นหวน ฮะ
แกไง
ยัง
กี่แก
นี่ครับ เดี๋ยวห้องทองนะครับเดี๋ยว รอติดตามตอนแรกอีก
โอ้ยเหรอเบอร์นี้ให้ย
โอ้บาวเลโค
ผมจะบ่ขึ้นสูง
ขึ้นสวรรค์อีกแล้วครับผม <laughs> โอ้คือได้บรรยากาศแล้วแต่บาทที่นี่
ตั้งใจไว้แล้ว
เอ้ย เถือกเขาแสงอีตะเวนกำลังสิรับฟ้าครับผมมันก็เลยสะท้อนมาแบบนี้
ผม ยอดสุดครับ
ยอดวิวคักๆเลยครับครับเห็นบ่ครับโรงงานน้ำตาลคุณครับ
โรงงานน้ำตาล อีสาน
นะครับบ้านผมซื้อซื้อโรงงานน้ำตาลครับพุ่นเหลี่ยมม่องๆอยู่พุ่น
หนองแซง อัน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 ทางผุนขาวๆทางผุนเป็นไอ้ยังก็ข้าน้ำบ้านยังก็เฮ้ย
บ้านนายอกนายอกอืม
ทางบ้านหนองแสงบ้านอะไรนั่นบ่
อืม เป็นไงครับยอดยอดวิวดีครับผม
ยอดสุด ยอดสุดครับ
สุดยอดอีกแล้ว
สุดยอดครับผม มามือนี้ครับบ่ฮู้จักว่ามาไสครับเพราะว่ามาภูเขาบ่จักว่าเขานั่นคือไผ
ละโอเคโอเคเป็นนั่งรถเซฟไซหุ่นหุ่นนั่งสมอ
เซฟเสียงใส่จัดให้วันนี้
หิน
พื้นที่ของเขา
ใบต้ม
ข่อยได้ต้มใส่ในหม้อ ต้มเห็ดแหม บ่แม่นติ จั่งใดครับเป็นจั่งใดครับ ถึงแนวกินสิบ่แซ่บ บ่บ่พอแล้วมันสิมาซิดใส่อันแจ่วเห็ดมันสิ <laughs> ดี เอาเบิ่งกันไปยาวๆครับผมแต่ว่า ดีกรีนี่ จวด มันมันได้บรรยากาศไหมครับจั่งใดมันก็ต้องต้องมีแน่หน่อยล่ะครับ บรรยากาศมันให้อีหลี นะ
แตงกว่ากว่า
อืม
แตงฟ้า
เป็นไงบัดนี้
เฮ็ดดีแล้วยากหรอก
น่าบอกเพิ่นกำลังอันนั้นอยู่ เอ้ย
โอ้ยคักอีหลีครับบรรยากาศมื้อนี้
เทิงสันเนาะบ่คักเท่านี้ครับว่ะ
บ่ ยับลงมาอีกจักหน่อยก็ลงไปอยู่พุ่นครับ
นั่นบ่ตัว จักหน่อยจักจัก
จักหน่อยครับ
จักสิย่างลงก็สิแล่นลงก็สิกิ่งลง
กิ้งลงแล้วครับต่อไปเนี่ยใส่เบิดอีกจักสองเบรกเนี่ยกิ้งลงเลยพุ่นอ่ะ
จักสิจักสิลงท่าไหน สวดยวด
คักอีหลี
เลียมือ
บ่คิดเล่นบ่
มันบ่เสียบเลยไปโรงพยาบาล
แต่ก็เขาได้เอิ้นเอาเด้อเอาถอดเอาถอดมาท่าน
โอ้ยห้องดูอยู่
เอาอัน
จำไม่เนี่ย
เขาอัน เขาอัน อยู่ในถุงใช่หรือเอามาใส่กันหรือเปล่า
นี่ดิ
ตัวนี้เอาอันไม่อยู่อันมีเสียง
บัว
เอาไว้เอา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาเขาเด้อว่ะ
ครับ
เหงาอะไร
ซ่อนนี่ป่ะ
อืม เนื้อซ่อนมือ
นั่นมาซ่อน
อืม
นี่ถามหาอยู่ที่ซื้อมันก็บอกอยู่ว่ามันซ่อน จังสิซ่อนบ่ครับนี่
บ่ ขี่มอเตอร์ไซค์เบา ใส่ซ่อนอีก เกินคำบรรยายครับมือ
ลูกเขาการนั่งเลย โอ้เออ ลูกขึ้นไปคือมาการนั่งอีกแล้ว
คักแล้วสิไปเอาหยัง เอาหยังจ๊ะ
เปิดซ่อน
เงียบหน่อยครับช่วงกิน เงียบปาก เงียบปาก
ว่าบอกแล้วว่าใครต้องการหยังให้ห้องบอก
อืม
เมื่อบอกตอนนี้นี่วะ
อืม
เสียใจด้วย
อืม
เลิกคุยทั้งอำเภอเลย <laughs> สมงนี่
สุดยอดเลยเสียบไส้ บ่ขมครับผมก้อยเห็ดขมแต่ไม่ขม
ก้อยเห็ดขมครับแต่ว่า สม
อืม
ทำได้ยังไง ผมว่าครับว่า โอ้โอ้โอ้ตัวยกขึ้นได้ครับ จะได้กับโบสะใจ
นี่ที่เขาเขาไปไงเขาบอก
เจ้าก็ย่างไปไกลวะนี่ดิ
โอ้ไปเห็นดูเห็นตัวนี้
ยัง แล้วซ่อนไว้
อืม
ให้เบิ่งดู แล้วค่อยจำได้อยู่เคยเฮ็ดอยู่ มันสดต้มต้มไก่แต่ว่าผมก็เอาไปเฮ็ดซ่อนสด
ได้
สดเฮ็ดครับผม นี่บ่
อืม
อืม
นี่เลย
อืม มันเป็นแบบนี้เองตัวเนี่ย
มาฮะ
มันแข็ง อืม
อืม
เฮ้ยปุ่นน่ะส่วนสุดยอด
อืม
มันส่วนไปมันอ่อนมันอ่อน
อืม
บ่อยครับ
อ่อนไปใช้อยู่นี่
อืม
ความแสบครับอย่าว่าผมแต่ทางที่เถอะ
มันแซ่บ
มึงมันยังก็ได้
อืม อืม อืม
นี่ยังมัน
อุ้ย
โค้งไก่ ไปเฉย
เรียบร้อยแล้วมั้ง
มึงยังพูดไว้แล้ว
คักๆครับผมนี่แหละครับบรรยากาศกินข้าวป่าสินะครับ
เขาเมียนได้พอดีแห้ง
เดี๋ยวรอติดตามตอนแรกอีกครับผม
โอ้อยู่รอวัด้
โอ เดี๋ยวครับเมื่อนี้มาเอา
นั่งห้างยังย่านคนผู้เราคนเก็บเงิน
ยอดวิวครับผม สุดยอดมากเลย
เรือมือ ขอประวัน
เรียมมืออีกแล้ว
นี่ละ โอ้ยมึงมาเอานี่ละ
โอ้
อืม นี่ครับ
มึงหักมึงมึงตายมึงเอาแม่มึงหักได้
อื้อ อิหยังวะ
หวานของ
เฮ้ยล่ะเอ๊ะไหนเมื่อกี้นี่คือหาย
ของหวาน
เท่าไหร่
ปั๊บโลด
เนี่ยเพิ่งมาเอานี่
อืม
ผมบ่เสียหักเบิ่งเลยนี่ หักได้นี่
โอ้ยไม่หักเลยเหรอไม่เนี่ย
ไม่ตายมาดเนาะ
อืม
มึงเนี่ย
<laughs>
พวกนี้เราต้องมีได้เราคู่มันมึงเนี่ยนี่นี่นี่งาใหม่มันแทงนี่
อ๋อ จับใส่คุยเบิ่งก็รู้เมื่อกี้เฮ็ดจังไดก็กิน
ปั่นเขามา
เอาแม่นคุยเอ็นมัน
อย่าไปคุยแล้วปล่อยมันไหลลงแม่เฮ้
ความเร็วเป็นของปีศาจ
<laughs> จะเฝ้าลูกเด้อเอาให้เบิดอัน
เออ
อืมอิ่มไป
แต่ว่าเขาไปล้างมือก่อน <laughs> สภาพเบิ้งมาได้ครับ
เบิ่งครับเบิ่งมือบาเลโคเนี่ยครับคนคนดำหน้าครับผม
โอ้โห ย
อันกล้วยเล็กอันค่าครับผม
ช่วย
ไม่ได้ค่า
อืม
ไปเลยช่วยรัฐ
อืม
คนเห็นมันค่า ค่าเดียวแต่มือวานนี่
เดี๋ยวเลยครับ ก้อยเห็ดตำเห็ด ได้หลายเบิดอีกแล้วครับผม
บ่เสียครับว่าเห็ดขมนี่ไผมาตัวผมกับไผมาบอกว่าผมก็บ่เสียว่าเห็ดขม
อืม อืม
มันขมเลย
ว่ากินมึงแล้วมันบ่ขม
มันขม
อืมสมอยู่นี่
จักจักสมจักยังไงที่แน่น่ะแซ่บ
แซ่บอีหลีครับผม
มาเสียไปหาโรงไปโรงหาหมอโรงพยาบาล
อืม ครับผมอยู่ดีมีแห้งกับทุกคนครับเดี๋ยวรอติดตาม
หาหมอ
เอาพักเอาไว้นะโอ้ย
ต่อไปเลยครับผม
พัก
แม่นนี้บ่
กับบรรยากาศ
เฮ้ยเจ๊เลยปูมาก่อย
ภูผู้ฟ้าผาเลยครับผู้ยักษ์ผู้ผู้ใดล่ะผู้เขาครับผม
จะเขาแดง
แล้วเขาได้
เอาควย
อืมอยู่ดีมีแห้งครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีบนในหรอกข้าไม่รู้
อืม อืม
ยังก็
อืม
เอาบ่มึงจะกี้เขาบ่ติกูบ่ได้กี้เขาแต่มึงกี้ตัวไปว่าเอาไม้มาเสียบใส่อยู่
อืม โอ้ อืมให้เบาใส่ได้สุดยอดแล้วครับ
กูเอิ้นมา
ไปหาหมอหันกินบ่ได้คือเบาใส่
โอ้ยกูเอานั่งลำบากจันเขียนกูเสียบแล้วคำเนี่ยมาตัด เอาคำเดียวก็ได้มา
อยู่ดีมีแห้งครับ
คำมปมครับ
สวัสดีครับ
นั่นแหละไปผมเอาคำมปมครับ